I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past.
ตอนนี้ก็เราอยู่ในป่านะครับ เราก็จะไปเล่นน้ำห้วย เดี๋ยวให้กระรอกไปพาไปนะครับ
เฮ้ย
หันกล้องไปทางกระรอกแรกเลย
เฮ้ย นี่นะครับกระรอก
เราก็จะไปน้ำห้วยกันเลยครับ ไปกับกระรอกรอกแรกครับ Let's go ไปกันเลย ตอนนี้ก็เรามาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วดูทาง ยากลำบากพอสมควรเลย ครับ ลุยกันต่อ เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลำธารที่เราจะลงมาเล่นกันแล้วนะครับ โอ้น้ำมันไม่ลึกนะครับ ก็เป็นน้ำธรรมดา น้ำใสสะอาดมีสองฝั่งครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ทางนี้มันจำมากเลยตายพระเจ้า ได้ครับ ครับตอนนี้ก็ต้องลงไปแล้วครับ ลงไปเล่นดูว่าน้ำมันจะเป็นน้ำไง น้ำมันจะเป็นน้ำเค็มหรือเปล่า โอ้น้ำนี่เย็นมากนะครับสุดยอด ยอดนะครับ ครับจับตู้จับอะไรเงี้ย ครับก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู บน ข้างบนหน่อยนะครับ ใครอยากจะมาก็มาได้นะฮะตอนนี้น้ำก็ใสอยู่นะมาเล่นได้ ฉันสวยอ่ะดูดิ
ครับ ก็น้ำก็เป็นน้ำนั่นแหละครับ ไม่มีอะไร สุดยอด แต่อันนี้แม่ทองก็ได้มองมาทางเรา
สองสาม
สวัสดีพี่น้อง
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ติดต่อกระรอกแรดได้นะครับ กระรอกแรดนำทีมมา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับ น้ำของนา